อี บ่โดน โอ้ย ว่าแต่โดน อี โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กัดอย่างนี้ กัดบอกกลัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เต็มคอครับ นี่กัดโหดจริง เต็มคอเลยครับ หันอยู่ครับ